กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าหลังจากวันนี้ไปใครเจอที่โชว์รูมลุคใหม่นะคุณผู้ชมก็คืออาจจะใส่แว่นตานะครับก็คืออ่าป้องกันฝุ่น <laughs> ป้องกันลมนะฮะคุณผู้ชมก็เลยจะใส่แว่นตาแล้วทุกวันนี้นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ตาเจ็บครับโดนฝุ่นโดนลมมากนะครับโอเคครับมาครับวันนี้เดี๋ยวเรามามีส่งมอบสามคันครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกรดตัว เอส ล้วนๆเลยนะนี่ดูแต่ละคันนี้ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับคุณผู้ชมมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับไม่ได้แต่งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคันที่ไม่ได้แต่งด้วยแต่ต้องบอกว่าณวันนี้ถ้าคุณผู้ชมมาดูรถนะครับรถทุกคันที่คุณผู้ชมเห็นนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์ต้นจะบอกเป็นราคาตัวใหม่ทั้งหมดเลยที่เป็นราคาตั้งต้นนะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้มีรุ่นอะไรแต่งยังไงกันบ้างครับก่อนจะส่งมอบนะคันแรกครับคุณผู้ชมที่เราจะทำการส่งมอบกันในวันนี้นะครับก็เป็น Space Cab ตัว S นะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะคันนี้นะครับคุณผู้ชมเดิมเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับราคาอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้ราคาขึ้นมาเป็นโทษทีราคา หกแสนห้าพัน บาทวันนี้ราคาขึ้นมาเป็น หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะก็ถ้าเกิดเอาในความเข้าใจของผมเนาะก็เขาอธิบายว่าเนื่องด้วยราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้นสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างขนส่งแพงขึ้นนะครับเขาก็มาขึ้นกับราคาต้นทุนในการผลิตรถรถก็เลยต้องราคาสูงขึ้นตามนะครับมี เอฟ ซี ถามว่าอ้าวเซลต้นแล้วถ้าน้ำมันลงล่ะราคาจะเป็นไงผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะลงตามไหมแต่อันเนี้ยผมก็บอกเลยว่าหนึ่งทางผมเองไม่ใช่คนกำหนดราคาและก็ไม่ไม่ไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการขึ้นราคาในครั้งนี้เลยผมเป็นแค่คนขายแล้วเขาส่งราคาแบบนี้ผมก็ขายตามราคานั้นเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมนะแต่ผมเชื่อได้ว่าความต้องการของทุกๆคนเหมือนกันก็คือว่าไม่มีใครอยากซื้อรถราคาที่สูงขึ้นและแพงขึ้นนะครับแต่ว่ามันเป็นไปแล้วก็นะก็อาจจะต้องยอมรับในเรื่องของตรงนั้นนะครับในส่วนของภายในนะครับเกรดตัว S นี่นะฮะคุณผู้ชมคันนี้ก็พร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานแล้วนะครับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับแล้วก็รุ่นนี้จะมีเครื่อง สามพัน ให้เลือกแล้วก็มีเกียร์ออโต้ให้เลือกในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่แคปเปิดได้ตัวแคปก็เปิดได้กว้าง เก้าสิบ องศาแบบนี้เลยนะครับขึ้นนั่งสะดวกยางรองเท้าใส่ให้เรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อยหมดนะครับโอเคคันนี้พร้อมส่งมอบแล้วปัจจุบันวันนี้ถ้ามาซื้อก็ คุณผู้ชมผมบอกราคาผิด มันไม่ใช่ หกแสนห้าพัน มันไม่ใช่ หกแสนหนึ่งหมื่น มันต้องเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้ โทษทีครับ โทษที โทษที พอดีว่าสับสนกับราคารถตอนเดียวนะ มันต้องเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ หนึ่งจุดเก้า S Cab หนึ่งแสนหก หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้ คลิปนี้นะ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถตอนเดียวครับคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้นะครับ รถตอนเดียวนะ ถ้าเอาราคาในสีขาวเนี่ยจะอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทในเครื่อง สามพัน นะครับ ขึ้นมาแล้ว ห้าพัน นะครับ ฉะนั้นพอขึ้นมาปุ๊บ ราคาก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ หกแสน บาทนะครับ บวกสีเทาแลมโบแบบนี้ไปอีก หรือบอลเงินไปอีกนะครับ ก็จะเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท โอ้ยโทษที หกแสนเจ็ดพัน บาท เอาอีกแล้ว คันที่สองแล้ว ผิดอีกแล้ว โอ้ <laughs> อย่าว่าผมนะคุณผู้ชม ขอโทษที มาแต่เช้าลวนนิดนึง เป็น หกแสนเจ็ดพัน นะ คันนี้นะครับ เป็นรถตู้ทึบนะฮะ คุณผู้ชมมีการเปลี่ยนเพลาลงเพลาลอยให้เรียบร้อยนะครับ นี่ที่จะส่งมอบก็ Lenso ดี วัน เอฟ ซี ครับ ล้อหน้านะครับผม นี่ ล้อหลังก็เป็น Lenso นะครับ แม็กบรรทุก Lenso ยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ สองสองห้าเจ็ดห้า นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ดามกระบะนะครับ ลูกค้าน่าจะขนไม่หนักมากก็เลยเลือกที่จะไม่ดาม แต่ว่าทำเพลาลอยไว้เผื่อนะครับ ตัวตู้นะครับ เป็นตู้ขนาด สองเมตรสิบ นะครับ นี่ตู้ขนาด สองเมตรสิบ ก็เป็นหัวลู่ลมแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่หัวโตนะ เป็นหัวปกตินะครับ ก็ลู่ลมได้ดีกว่าหัวโตนะครับ หัวโตคืออะไร อ่ะ อธิบายเลยดีกว่า หัวโตก็คือสมมติอันเนี้ยมันหักลงมาอย่างงี้ใช่ไหมคุณผู้ชม แต่หัวโตอ่ะมันจะตรงไปก่อนแล้วหักลงมา มันก็เลยจะทู่ๆนะครับ เขาจะเรียกหัวโต อันนี้หัวลู่ลมแบบปกตินะครับ นี่ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ คันนี้ก็ใช้เป็นแหนบ ยี่สิบ มิลนะครับ เสริมเข้าไปอีกข้างละสี่ตัวนะครับ ปกติผมจะเสริมให้ข้างละห้า แต่ลูกค้าบอกว่าผมเอาแค่สี่ก็พอนะครับ ก็น่าจะเป็นงานที่เหมาะกับลูกค้าแหละ ลูกค้าก็เลยสั่งเสริมแค่นี้นะครับ ชุดโช้คไขว้สกีโปรเฟนเดอร์เรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้นะ นี่ช่วงล่างก็แน่นๆครับ อย่างนี้ก็บรรทุกสี่ สี่ตันได้นะครับ ตัวตู้นะครับ ให้ดูภายใน นี่นะครับ ตัวตู้บุไม้อัดนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟถอยเรียบร้อยหมดนะครับ สำหรับตัวตู้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ สำหรับคันนี้นะครับ มาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ มาดูคันนี้อีกคันหนึ่ง คันนี้นะครับ ราคาเท่ากันกับคันเมื่อกี้ นะ รวมค่าสีแล้วเป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่ใส่ลงไปนะ อย่างเช่นพวกตู้ทึบเพลาลอยอะไรพวกนี้ ต้องบอกว่าคันนี้ จะทำช่วงล่างแน่นกว่าคันนู้นนะครับ คันนี้นะครับ ล้อหน้าคุณผู้ชมดูนะ ผมจะบอกนิดนึง นี่ คันนี้นะครับ ลูกค้าอยากใช้ยางเดิมนะครับ ก็เลยใส่ล้อแม็กขอบ สิบห้า เพื่อให้รัดกับยางเดิมได้ แต่คันนู้นเน้นสไตล์แบบซิ่งๆสวยๆหน่อย ก็จะใช้ขอบ สิบแปด นะครับ แต่ถามว่าถ้าเรื่อง ความร่อนเนี่ย ผมว่าตัวนี้จะจะไม่ค่อยเท่าตัวนู้น เพราะว่าตัวนู้นหน้ายางมันกว้างมันสัมผัสไว้อันนี้พูดกันตรงๆ เพราะว่าผมก็เคยขับมาทั้งทั้งสองแบบนะ แต่ว่าไม่ได้ขับแบบบรรทุกนะ ก็คือขับเวลารถกลับให้ลูกค้าอย่างเงี้ย ผมว่ายางเดิมอ่ะ หน้ายางมันสัมผัสน้อย แล้วเวลาเจอถนนที่ไม่ดีอ่ะ มันดึงน้อยกว่า นะครับ แต่ความสวยก็บางคนก็จะมองว่าอันนั้นสวยกว่านั่นแหละ แต่อันนี้ก็สวยนะคุณผู้ชม ใช่สำหรับการใช้งานผมว่าโอเคเลยนะ ตู้สองเมตรสิบเหมือนกันครับคุณผู้ชม แต่ว่าคันนี้นะฮะมีเปิดข้างหน้าได้นี่ นะครับ มีเปิดข้างหน้าได้นะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เปิดเพื่อที่แบบว่าบางทีเราใส่เหล็กใส่อะไรเงี้ย เหล็กมันจะทะลุออกมาข้างหน้าได้ นะครับ นี่ตัวนี้ทำได้นะ ล้อเป็น Lenso บรรทุกเหมือนกันนะครับเพลาโปเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้เพิ่มเติมคือดามกระบะ เพราะว่าลูกค้าน่าจะไปบรรทุกหนักนะครับ ห้าตันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ดามกระบะไปเรียบร้อย นะครับ บนล่างอย่างหนานะครับ มีใส่กันชนท้าย นะครับ ชุดโช้คไขว้สกีเหมือนคันเมื่อกี้นี้ แต่ว่าคันนี้จะเสริม ยี่สิบ มิลเข้าไปอย่างละ ห้า ตัวนะครับจำนวนแหนบจะเยอะกว่าก็บรรทุกได้มากกว่านะครับ เป็นธรรมดาเนาะ แล้วก็มีใส่กล้องถอยกับจอ L อ่าจอ Android นะฮะ ที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชม อ่าตัวตู้นะครับ ยางที่เขาให้มานะครับ มันจะเป็นยางชิ้นเดียวกันนะ บางคนงงว่าเอ๊ะสีเขียวคืออะไร สีเขียวคือตัวสะท้อนแสง ยางจะมาชิ้นเดียวกันแต่แบ่งเป็นทูโทนนะครับ ส่วนตู้นะครับ ปกตินะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไม่สั่งนะ จะเป็นแบบคันนู้น แบบคันนู้นคือไง ตู้จะเปิดทางซ้ายก่อนนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่า อยากให้เปิดทางขวาก่อนนะครับ เราก็ทำให้นี่ เปิดทางขวาก่อนก็ต้องบอกว่านะ ลูกค้าจะใช้งานแบบไหนก็สั่งเรามาได้เลยนะครับผม เราทำให้จะได้ใช้งานได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตรงความต้องการนะครับ แล้วก็ถูกใจลูกค้าด้วยนะครับผม นี่สำหรับวันนี้ก็เตรียมส่งมอบสามคันวันนี้แหละนะฮะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเซลต้นขออนุญาตไปเตรียมคงเตรียมของถ่ายลงถ่ายรูปนะครับ ให้ลูกค้าก่อนละกัน โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ